ผู้ชมนะครับนะวันนี้พามาดู บ่อนี้ครับสุดๆพามาดูรถดั้มครับเอาใจสายรถบรรทุกวันนี้จัดเจ้าตัวรถ10ล้อครับ โอ้วันนี้เยอะจริงๆครับรถนี่แถวแถวลำปลายมาศครับผม นี่ครับรถบรรทุก10ล้อครับ ว้าเป็นฝูงเลยครับ ดูทั้งมุมต่ำแล้วก็มุมสูงอันนี้รถทีมงานของเสี่ยสูครับไม่มีปัญหาเห็นปะ นี่ครับ แจมแจมรถดำ สวยๆครับ นี่รถสวยๆงามๆครับเยอะๆจัดให้ครับเอาใจคนชอบสายดำนี่ เทียบเลยครับ ถอยดำถอยดำเลยไหม นี่รถสวยๆเนี่ย รถบรรทุก10ล้อสวยๆครับจัดไปครับผม งามๆนี่ สุดจัด โอ้งามอีหลีครับมุมนี้ครับ สายโหดเลยเนี่ยมองก็บ่เห็นครับ <laughs> อยู่หน้าจอครับมาดำแล้ว มุมนี้สวยๆครับจัดไป โกเบโก้ SK 200ครับ Mark 10ครับรุ่น10ตัวใหม่เนี่ย สวยๆครับ เกาหลังให้รถดั้ม โอ้ทีมงานนี่รถสวยครับนะรถสวยจริงๆ เมื่อกี้มาถอยตรงนี้ครับยกล้อเลยแหละ เราดูว่าคันนี้จะยกล้อไหมมาดูก่อนครับ โอ้ลายเสือครับสวยๆครับ เห็นลายเสือสวยๆ โอ้จัดไป ยกล้อนิดๆ โอ้ยกล้อเลยครับผม มาโหดอีหลี คันนี้ครับเสียงดีครับ โอ้หล่อลอยนิดๆ